สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น สำนักข่าวซินหัวจากประเทศจีนรายงานว่าวันพฤหัสบดีที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 พลเมืองจีน 200 ราย ที่ต้องสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการฉ้อโกง ถูกส่งตัวจากเมืองเมียวดีในเมียนมากลับจีนแล้ว ภายใต้การคุ้มกันของเจ้าหน้าที่ตำรวจจีน กลุ่มผู้ต้องสงสัยเหล่านี้ถูกส่งตัวมายังประเทศไทย ก่อนโดยสารเที่ยวบินเช่าเหมาลำหลายเที่ยวไปยังท่าอากาศยานนานาชาติหนานจิงลู่โค ในนครหนานจิง เมืองเอกของมณฑลเจียงซูทางตะวันออกของจีน แถลงการกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีนระบุว่าการส่งตัวผู้ต้องสงสัยเหล่านี้กลับสู่จีนถือเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญของความร่วมมือด้านการบังคับใช้กฎหมายระหว่างจีนเมียนมาและไทยในการต่อต้านการฉ้อโกงทางโทรคมนาคม นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงผลการหารือร่วมกับนายหลิวจงอีผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงและสาธารณะแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนว่านายหลิวได้แจ้งถึงการเดินทางเยือนเมียนมาและได้พบกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยของเมียนมาย้ำถึงแนวทางการทำงานว่าเคารพอธิปไตยของไทยและกฎหมายท้องถิ่นหรือกฎหมายภายในประเทศไทยและขอโทษที่ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการเข้ามาในลักษณะรุกล้ำอธิปไตยของไทยหรือไม่ซึ่งอาจจะเป็นความมุ่งมั่นของทางการจีนที่มากเกินไปโดยความเป็นห่วงพลเมืองของจีนจึงอาจทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันบ้าง นายภูมิธรรมยืนยันว่าทั้งไทยและจีนจะร่วมมือกันแก้ไขปัญหาขบวนการคอลเซ็นเตอร์อยากเห็นกลไกไตรภาคีเกิดขึ้นและทำให้กลไกนี้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นเชื่อมั่นว่าทั้งไทยและจีนและเมียนมาจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างเป็นรูปธรรมภายใต้กลไกไตรภาคีเพื่อเดินหน้าแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ นายภูมิธรรมย้ำว่านายหลิวจงอีได้ยื่น4ข้อเสนอเรื่องแรกคือการเสริมสร้างกลไกไตรภาคีโดยต้องการให้เห็นผลเป็นรูปธรรมให้ไทยเป็นเจ้าภาพในการประสานงานยืนยันกับทางการจีนว่าไทยเห็นพ้องต้องกันและเชื่อว่ากลไกไตรภาคีสามารถแก้ไขปัญหาได้ซึ่งหากไม่มีเรื่องใดคลาดเคลื่อนคาดว่าจะสามารถประชุมได้สัปดาห์หน้าขณะนี้ให้กระทรวงกลาโหมประสานกับกระทรวงการต่างประเทศแล้ว นอกจากนี้ทางการจีนยังเสนอเรื่องการส่งตัวพลเมืองจีนที่ประสบภัยในครั้งนี้ซึ่งอาจจะมีกลุ่มคอลเซ็นเตอร์รวมอยู่บ้างโดยขอให้ส่งตัวกลับซึ่งในขั้นต้นมีชาวจีนที่อยู่ชายแดนแล้วประมาณ600คนโดยจะส่งกลับเฉลี่ยวันละ200คนในลักษณะ3วันครั้งจนครบทั้งหมดขอใช้ไทยเป็นทางผ่านใช้สนามบินแม่สอดจังหวัดตากซึ่งเป็นไปตามแม่สอดโมเดลเช่นเดียวกับปีที่ผ่านมาโดยเป็นการส่งเฉพาะหน้า600คนไปก่อนส่วนหากทำอะไรมากกว่านี้หรือเปลี่ยนแปลงต้องขึ้นอยู่กับความพร้อมและความร่วมมือกันซึ่งทั้งหมดจะใช้วิธีเจรจาไตรภาคีโดยไทยย้ำในเงื่อนไขว่าการส่งคนจีนกลับผ่านทางประเทศไทยจะต้องผ่านกระบวนการคัดกรองประสานงานโดยเป็นการส่งตัวกลับทันทีและยืนยันว่าจะมีการตรวจสอบตามสภาพที่เกิดขึ้นจริงและหากพบเครือข่ายที่เกี่ยวโยงกับประเทศไทยทางจีนก็จะส่งข้อมูลเพื่อให้ร่วมมือกันแก้ปัญหาแบบขุดรากถอนโคน อยากให้ไทยคงมาตรการตัดไฟสัญญาณอินเทอร์เน็ตและงดส่งน้ำมันเชื้อเพลิงต่อเนื่องต่อไปเพราะเชื่อว่าได้ผลมากในการกดดันขบวนการคอลเซ็นเตอร์ไทยยืนยันไปว่าตั้งใจที่จะใช้มาตรการนี้ต่อไปจนกว่าจะพิสูจน์ทราบให้เห็นว่าขบวนการคอลเซ็นเตอร์หมดไปซึ่งอาจจะชี้ชัดได้ยากแต่จะดำเนินการเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อประชาชน ส่วนที่จีนมีข้อกังวลว่าอาจมีการลักลอบผ่านตู้คอนเทนเนอร์ขนสินค้าข้ามแดนนายภูมิธรรมยืนยันว่าขบวนการตรวจสอบเป็นไปตามขั้นตอนของศุลกากรหากจีนจะสนับสนุนเครื่องมือเอ็กซเรย์ไทยก็ยินดีตรวจเพิ่มเพื่อการเพิ่มความเข้มข้นในการตรวจซึ่งจะนำไปหารือในไตรภาคีเพราะขณะนี้ไทยใช้มาตรการซีลชายแดนอยู่แล้วในพื้นที่ 51 อำเภอติดต่อและได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้มาตรการเด็ดขาดในการตรวจสอบ เรื่องสุดท้ายคือขอให้ไทยงดส่งเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหมดไปยังเมียนมานายภูมิธรรมบอกว่าทางไทยเห็นว่าอาจส่งผลกระทบด้านมนุษยธรรมจนเกินความจำเป็นจึงคงไว้เฉพาะมาตรการ3ตัด นายภูมิธรรมยังชี้แจงถึงขั้นตอนการส่งตัวชาวจีนกลับประเทศว่าหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจต้อนรับนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวจะเดินทางไปที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากพร้อมกับนายหลิวจงอีและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยของเมียนมาโดยจะเดินทางออกจากท่าอากาศยาน2บน6เวลา 15 นาฬิกาที่จะไปร่วมกันส่งชาวจีนเพื่อเห็นเป็นรูปธรรมเพื่อไม่ให้เกิดดราม่าในเรื่องของการรุกล้ำประเทศไทย ทั้งนี้ยืนยันกับทางจีนว่ายังไม่สบายใจที่จะให้ตั้งสำนักงานถาวรแต่อยากให้ใช้กลไกภาคีซึ่งเป็นเหมือนคณะกรรมการร่วมโดยยืนยันว่าการพูดคุยเป็นข้อตกลงสุดท้ายในการส่งกลับคนจีนชุดแรก600คน ส่วนชาวต่างชาติอื่นที่ไม่ใช่จีนต้องมีการตรวจสอบในฝั่งเมียนมาให้เรียบร้อยและไทยพร้อมประสานกับสถานทูตในประเทศนั้นๆเพื่อส่งกลับตามขั้นตอนโดยจะไม่มีการนำชาวต่างชาติมาตกค้างในพื้นที่แม่สอดเพราะจะเป็นปัญหา